มาครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับโปรแกรม Big Seller นะครับโปรแกรมที่ผมใช้ในการดึงสินค้าจีนนะครับเข้ามาขายในร้านนะครับโดยคลิกแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูเทคนิคเพิ่มเติมนะครับนั่นก็คือการเพิ่มลายน้ำเข้าไปในรูปภาพนะครับแบบว่าคลิกเดียวเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มให้เราได้หมดเลยครับเนี่ยตอนนี้มีสินค้าอยู่ประมาณเกือบ10อย่างนะครับผมจะเพิ่มลายน้ำเข้าไปนะครับให้แต่ละรูปนะครับโดยการกดแค่ครั้งเดียวนะครับไม่ต้องมากดทีละตัวมาดูวิธีการเบื้องต้นกันเลยนะครับนี่กดตรงนี้ครับด้านบนคลิกตรงนี้สังเกตว่ามันจะคลิกเลือกสินค้าทั้งหมดนะครับที่ผมได้เลือกมานะครับผมจะใส่ลายน้ำลดสัก 50% เข้าไปนะครับก็กดตรงนี้ครับ Bulk Actions ตรงนี้ครับกด Add Watermark นะครับก็คือการเพิ่มลายน้ำเข้าไปนั่นเอง ลายน้ำพวกนี้นะครับจริงๆโหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ มันมีฟรีใน Google เลยนะครับสมมุติผมจะเลือกอันนี้ทุกอย่างลด 50% นะครับก็ก่อนอื่นสำคัญข้างบนนะครับกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อ apply to all image นะครับก็คือเหมือนกับ ใส่ลายน้ำเนี้ยเข้าไปให้กับรูปภาพทั้งหมดที่เราติ๊กเลือกเมื่อตะกี้นะครับ กดเข้าไปผมจะใช้อันนี้ครับเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างอยู่ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ กด โอเคครับหลังจากคลิกยืนยันเมื่อตะกี้นะครับมันก็จะทำการโหลดสักครู่หนึ่งแล้วครับแล้วมันก็จะบอกเราว่ามีรูปไหนที่โหลดลายน้ำเข้าไปสำเร็จบ้างรูปไหนไม่สำเร็จบ้าง นะครับก็ถ้าไม่สำเร็จอะคือขนาดมันไม่พอดีครับบางทีก็เลยไม่สำเร็จแต่ถ้าโดยทั่วไปขนาดมันมักจะพอดีอยู่แล้วครับคือเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้นะครับ โหลดเข้าไปปุ๊บหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับนี่ครับก็จะเป็นรูปตามด้วยลายน้ำที่บอกลดราคาครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับก็ต้องบอกว่าโปรแกรม Big Seller เนี่ยประโยชน์มันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นเนี่ยมันมีซ่อนอยู่เยอะมากๆนะครับที่ช่วยให้เราสามารถทำการขายของออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับโปรแกรมนี้เพิ่มเติมนะครับก็คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ผมได้เลยนะครับก็มีสอนแบบละเอียดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่ trick หนึ่งเล็กๆนะครับ
อยากเริ่มขายของออนไลน์แต่ไม่อยากเสี่ยงสต็อกของวันนี้เรามีวิธีดีๆมาแนะนำครับ นั่นก็คือการทำ pre-order สินค้าจีนแบบเสือนอนกินไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งของเองแค่มีคอมเครื่องเดียวคุณก็หาเงินได้จากทุกที่ทุกเวลาครับนอกจากนี้ผมยังสอนให้คุณนำเข้าของเองจากจีนเป็นนำไปต่อยอดได้เลยครับ